สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยหลายคนกำลังมองหากล้องติดรถยนต์กันอยู่ใช่ไหมครับ ผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่กำลังมองหากล้องติดรถยนต์อยู่ครับ ทีนี้เนี่ยกล้องติดรถยนต์ในตลาดมีมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องติดรถยนต์ราคา 300 500 พันกว่าบาท 2,000 กว่าบาท จนไปถึงกล้องราคาหลักหมื่น 20,000 นะครับ วันนี้เราจะมามองหากล้องติดรถยนต์ที่เหมาะสมที่สุดในราคาที่ดีที่สุดนะครับ กับคุณภาพที่ทุกคน ตามหาอยู่นะครับสำหรับวันนี้ที่เราจะแนะนำก็คือกล้องติดรถยนต์ดูเสื้อผมก็จะเห็นอยู่แล้วว่ากล้องติดรถยนต์ IROAD นะครับ ตัวนี้เลย นะครับ กล้องติดรถยนต์ IROAD จะเป็นกล้องติดรถยนต์ที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีใต้นะครับ ซึ่งงานของกล้องติดรถยนต์ตัวนี้เนี่ยจะประกอบและผลิตในประเทศเกาหลีใต้ 100% ครับสำหรับคุณภาพของมันจะต่างจากกล้องติดรถยนต์ทั่วไปในตลาดอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันครับ สำหรับ IROAD ตอนนี้นะครับมีทั้งหมด 4 รุ่นด้วยกันครับ เริ่มต้นด้วยรุ่น X1 ครับ X5 X9 แล้วก็ TX9 ครับ 4 รุ่นนี้ถ้าจะเปรียบเทียบความแตกต่างของ 4 รุ่นนี้ง่ายๆครับ เริ่มต้นตามลำดับเลยครับ ตัวนี้คือรุ่นที่ราคาประหยัดที่สุดนะครับ ถัดมาเป็นรุ่นที่ราคาสูงขึ้นมาตามลำดับจนถึงตัวท็อปนะครับ ซึ่งตัว X1 นะครับ ถ้าสังเกตแล้วจะเห็นว่าเป็นกล้องติดรถยนต์ที่เป็นกล้องหน้าอย่างเดียวนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยราคาขายของมันในเมืองไทยสงวนราคาอยู่ที่ 8,990 บาทครับ หลายคนบอกว่าโอ้โห 8,990 บาท แพงเกินไปหรือเปล่าสำหรับกล้องติดรถยนต์หน้าอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้ามาดูสเปคของมันเนี่ยทุกคนจะพบว่าสเปคของมันไม่ธรรมดาจริงๆครับ เพราะตัวนี้เนี่ยใช้เซ็นเซอร์ของ Sony Starvis ครับ ผมต้องอธิบายเรื่องเซ็นเซอร์ Sony Starvis ก่อน ปกติแล้วเนี่ยถ้าลูกค้ามองหากล้องติดรถยนต์เนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์หลากหลายที่โฆษณากันในตลาด เป็นกล้องราคาถูกทั่วไปก็จะเป็นเซ็นเซอร์ No Name นะครับราคาหลักร้อย กล้องราคาหลักพันก็จะเริ่มเป็นเซ็นเซอร์ Sony เซ็นเซอร์ Panasonic หรือว่าเซ็นเซอร์ OmniVision ของ Huawei นะครับ ซึ่งพวกนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์เกรดระดับกลาง ซึ่งคุณภาพถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะครับ แต่ถ้าถามว่าเซ็นเซอร์ที่ดีที่สุดในตลาดตอนนี้นะครับ คงหลีกเลี่ยงไปไม่ได้ต้องเป็นของ Sony ตัวรุ่น Starvis เท่านั้นนะครับสำคัญนะครับ Sony รุ่น Starvis เพราะ Starvis คือรุ่นเซ็นเซอร์ที่ดีที่สุดของ Sony ตอนนี้ครับ ซึ่งตัวนี้มาในเซ็นเซอร์ของ Sony Starvis ครับ ว่ากันด้วยเรื่อง frame rate ของการอัดของกล้องติดรถยนต์นะครับ ผมต้องปูพื้นฐานเพิ่มเติมให้นิดหนึ่งนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยการอัดวิดีโอของกล้องถ่ายรูปทั่วไปหรือว่ากล้องวิดีโอเนี่ยครับเขาจะอัดคือการที่เขาถ่ายภาพนิ่งรัวๆนะครับถ่ายภาพนิ่งจำนวนมากในช่วงเวลาเสี้ยววินาทีเดียวนะครับสำหรับกล้องติดรถยนต์ทั่วไปในตลาดเนี่ยครับปกติแล้วจะอยู่ที่ 20 25 หรือว่า 30 เฟรมต่อ 1 วินาที นั่นหมายความว่าที่เราเห็นเป็นภาพวิดีโอเนี่ยจริงๆแล้วมันคือการที่กล้องเนี่ยทำงานถ่ายภาพ 1 วินาทีเนี่ยถ่ายทั้งหมด 30 ภาพรัวๆเลยนะครับ 30 ภาพ แล้วเอาภาพมาต่อกันจนเห็นว่าเป็นวิดีโอ นะครับ สังเกตว่าถ้ามัน frame rate ต่ำๆ เช่น frame rate 20 เฟรมต่อวินาทีหรือ 24 เฟรมต่อวินาทีเนี่ย เวลาเราขับรถเร็วๆ แล้วเรามาหยุดภาพ ภาพจะเบลอไม่เห็นนะครับ เพราะว่า frame rate ในช่วงเสี้ยววินาทีนั้นมันน้อยมากนะครับ ซึ่งแตกต่างจากตัว X1 ตัวนี้นะครับ ซึ่งวิ่งอยู่ที่ 60 เฟรมต่อวินาทีนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราเอากล้องตัวนี้เนี่ยไปถ่ายด้วยเซ็นเซอร์ Sony Starvis และด้วย frame rate ระดับ 60 เฟรมต่อวินาทีเนี่ย จะพบว่าเราขับเร็วๆ แล้วเวลาเรากดหยุดภาพเนี่ยจะมีโอกาสทำให้เราเห็นป้ายทะเบียน หรือว่าเห็นคุณภาพภาพที่คมชัดมากกว่ากล้องตัวอื่นนั่นเองครับ ตัวนี้จึงเป็นกล้องที่เหมาะกับคนที่ต้องการกล้องติดรถยนต์คุณภาพสูงนะครับ เฉพาะกล้องหน้าอย่างเดียว ไม่ต้องการรื้อรถให้เสียเวลานะครับ ไม่ต้องการให้รถบอบช้ำนะครับ แล้วก็สำหรับรถที่เป็นรถเปิดประทุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น911นะครับ หรือว่าจะเป็นรถ เปิดประทุนยี่ห้ออื่นๆนะครับ ก็จะเหมาะกับกล้องตัวนี้นะครับ เพราะไม่สามารถติดตั้งกล้องหลังได้นะครับ ถัดมาครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวยอดนิยมอีกตัวหนึ่งครับ ก็คือตัว X5 ครับ ถ้าสังเกตตัว X5 เนี่ยครับ ก็จะสังเกตว่ามันเป็นกล้องที่มีทั้งหน้าและหลังครับ ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์มาตรฐานของจากที่เกาหลีนะครับ ซึ่งคุณภาพตัวนี้ ก็ถือว่าไม่เป็น2รองใครเลยนะครับ ราคาขายอยู่ที่ 9,990 บาทนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยกล้องหน้า Full HD กล้องหลัง Full HD ครับ นะครับ ถัดมาอีกตัวครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ยอดนิยมที่สุดครับ ถามว่า 2 ตัวนี้ต่างกันอย่างไร เป็นกล้องหน้าหลังเหมือนกัน แล้วก็เป็น Full HD เหมือนกัน ความแตกต่างคือตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ Sony Starvis ครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยให้เรื่องความละเอียดคมชัด แล้วก็ด้วยงานประกอบคุณภาพครับ ที่จะแตกต่างจากกล้องติดรถยนต์ทั่วไปจริงๆนะครับ ตัวนี้ราคาขายอยู่ที่ 13,990 บาทครับ และสุดท้ายครับ ตัวนี้ก็คือตัวท็อปของเรานั่นเองนะครับ ก็คือตัว TX9 ครับ ตัวนี้คือตัวที่มาพร้อมจอครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะให้เซ็นเซอร์ Sony Starvis พร้อมกับความละเอียด 3K ครับ ซึ่งความละเอียด 3K เนี่ยจะชัดกว่าความละเอียด Full HD เนี่ยมากกว่าประมาณเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ยังต้องการกล้องติดรถยนต์ที่ยังมีจออยู่นะครับ แล้วก็ได้ความละเอียดคมชัดระดับ 3K นะครับ ซึ่งราคาขายตัวนี้อยู่ที่ 15,990 บาทครับ ซึ่งกล้องติดยนต์ของเราทุกตัวเนี่ยครับสามารถรองรับ Wi-Fi ได้ นั่นหมายความว่านอกเหนือจากฟังก์ชันต่างๆที่มีอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าสามารถใช้โทรศัพท์มือถือครับ กดล็อกอินเข้าไป แล้วก็สามารถดูภาพสดหรือว่าภาพย้อนหลังผ่านโทรศัพท์มือถือได้ทันทีนะครับ แต่เป็นลักษณะเดียวกับ Wi-Fi Direct นั่นหมายความว่าลูกค้าสามารถดูได้ในระยะใกล้ๆตัวกล้องเท่านั้นนะครับ นอกเหนือจากนั้นจะเป็นระบบอัดวนอัตโนมัติ อัดทับอัตโนมัติ G Sensor ระบบ WDR ระบบต่างๆที่กล้องติดยนต์มาตรฐานส่วนใหญ่มีของเรามีครบทุกระบบนะครับ และกล้องติดยนต์ของเราทุกตัวเนี่ยครับยังมีอุปกรณ์เสริมให้ลูกค้าได้เลือกใช้อีกนะครับ อาทิเช่น GPS ครับ ซึ่งอุปกรณ์เสริมอย่าง GPS เนี่ยครับ สำหรับลูกค้าที่ต้องการให้กล้องติดรถยนต์เนี่ยระบุพิกัดความเร็วตำแหน่งว่าเราขับไปไหนมาความเร็วเท่าไหร่นะครับ นอกเหนือจากนั้นตัว GPS เนี่ยจะทำให้กล้องสามารถรองรับระบบเพิ่มเติมได้ เช่นระบบ ADAS ก็คือเวลาเราขับไปแล้วถ้าเราเกิดง่วง หรือว่าเราขับออกนอกเลนนะครับ ตัวกล้องจะมีเสียงเตือนออกมานะครับ หรือถ้าเราขับไปแล้วด้านไปใกล้คันหน้ามากๆ ใกล้จะเกิดอุบัติเหตุ ตัวกล้องจะมีเสียงเตือนเราออกมานะครับ ซึ่งระบบนี้จะเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ได้มากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งจะเป็นอุปกรณ์เสริมสามารถใช้ได้กับกล้องทุกรุ่นนะครับ และเนื่องจากมันเป็น Product Premium นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่ต้องการให้สายไฟของกล้องเนี่ยไปยุ่งวุ่นวายกับตัวระบบไฟของรถนะครับ เราก็มีอุปกรณ์เสริมตัวหนึ่งครับที่เรียกว่าระบบชุดสาย OBD ครับ ซึ่งระบบชุดสาย OBD เนี่ยนะครับจะเป็นสายต่อตรงครับ ซึ่งเราสามารถต่อตรงได้กับรถทุกรุ่นครับ เป็นสายตรงรุ่นของรถรุ่นนั้นๆเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะทำให้ช่างที่ติดตั้งเนี่ยไม่ต้องไปนั่งตัดต่อสายไฟหรือไปนั่งวุ่นวายกับระบบสายไฟรถนะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์เสริมของเรานะครับ ซึ่งถ้าสังเกตแล้วจะมี 2 ตัวครับ คือตัวที่เป็นสีดำตัวนี้นะครับ กับตัวที่เป็นสีฟ้านะครับ ตัวสีดำตัวนี้ครับเหมาะกับรถเครื่องยนต์เบนซิน เครื่องยนต์ดีเซล หรือว่ารถยนต์เครื่องสันดาปทั่วไปนะครับ ก็จะใช้อุปกรณ์ OBD ชุดนี้นะครับ เป็นรุ่นนี้นะครับ แต่สำหรับท่านใดที่ใช้รถยนต์ไฮบริดนะครับ หรือว่ารถยนต์ EV รถยนต์ไฟฟ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นMercedes-Benz EV นะครับ Mercedes-Benz Plug-in Hybrid นะครับ BM Plug-in Hybrid ต่างๆนะครับ หรือจะเป็นรถไฟฟ้าเช่น Tesla นะครับ หรือว่าจะเป็นรถ Nissan Leaf นะครับ หรือว่า MG ตัวรถไฟฟ้าก็สามารถใช้ OBD ตัวนี้ได้นะครับ ซึ่งจะเป็น OBD สำหรับ Electric Vehicle นะครับตัวนี้ นะครับ ซึ่งก็เป็นอุปกรณ์เสริมที่เอามาตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่ต้องการความเรียบร้อย แล้วก็ต้องการความสมบูรณ์แบบในรถของท่านครับสำหรับตัวกล้องนะครับ ทุกตัวของเรานะครับรองรับเมมสูงสุด กิกนะครับ แต่ว่าในกล่องเนี่ยจะแถมมาให้ถึง 32 กิกเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ถ้าลูกค้าไม่ได้ซีเรียสใช้รถทั่วไปเนี่ยครับเมม 32 กิกถือว่าใช้งานเพียงพอแล้วนะครับ เพราะปกติแล้วเวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันก็จะมีระบบล็อกไฟล์ภาพช่วงเกิดอุบัติเหตุอยู่แล้วนะครับ หรือถ้าเราไม่ได้ล็อกไฟล์ภาพช่วงเกิดอุบัติเหตุ จากประสบการณ์ผมนะร้อยทั้งร้อยเนี่ยลูกค้าเกิดอุบัติเหตุ ลูกค้าก็อยากจะโหลดภาพมาดูทันที ฉะนั้นการที่มีเมมจำนวนมากๆเนี่ยอาจจะเกินจำเป็นด้วยซ้ำยกเว้นแต่เราอยากจะบันทึกตลอดการเดินทางเลยนะครับ 10 ชั่วโมง 20 ชั่วโมง กลับมาค่อยดูทีเดียวก็สามารถทำได้นะครับ ตัวกล่องอันนี้อย่างตัวอย่างครับ ตัวนี้เป็นกล่องของรุ่น X9 ครับ ซึ่งมาตรฐานของเราก็คือ เปิดเข้ามานะครับ ก็จะมีตัวกล้องครับ มีตัวกล้องนะครับ ก็จะเป็นตัวกล้องหน้าครับ แล้วก็จะมีตัวกล้องหลังครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ครับ ก็จะเป็นตัวสายครับ ถ้าเป็นมาตรฐานลูกค้าไม่ซื้อ OBD เพิ่มก็จะเป็นตัวสาย AC ground ครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็สามารถให้ร้านประดับยนต์ใกล้บ้านท่านติดตั้งได้เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็สายกล้องหลังนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ทั้งหลายทั้งมวลนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่เรามีให้สำหรับกล้องติดรถยนต์ IROAD ทุกตัวอยู่แล้วนะครับ และสำหรับกล้องติดรถยนต์ IROAD เนี่ยถ้าทุกคนสังเกตดีๆก็จะเห็นว่าตัวกล้องของเราเนี่ยครับเราไม่ได้ใช้ระบบกาวสุญญากาศ ถ้าลูกค้าสังเกตกล้องติดรถยนต์ราคาถูกทั่วไปในตลาดลูกค้าจะพบว่ากล้องติดรถยนต์ทั่วไปเนี่ยจะใช้จุกเป็นจุกสุญญากาศลักษณะนี้ครับ ซึ่งจุกสุญญากาศลักษณะนี้เนี่ยจะใช้วิธีการติดกับกระจกนะครับ ซึ่งจุดสุญญากาศเนี่ยเนื่องจากอากาศในเมืองไทยมันร้อนใช้ไปสักพักมันจะเกิดการหลุดครับ นอกจากหลุดแล้วบางครั้งก็จะดึงฟิล์มออกมาด้วยเพราะเป็นระบบสุญญากาศนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นข้อเสียในการใช้งานนะครับ ซึ่งกล้องของเราตัดปัญหาตัวนี้ออกไปครับ โดยการที่เราใช้เป็นระบบกาว 3M ครับ ซึ่งกล้องทุกตัวเนี่ยเราจะเป็นรูปแบบกาว 3M แบบนี้หมดเลยนะครับ ซึ่งการใช้กาวแบบนี้ดีอย่างไร ดีตรงที่ว่าเวลาติดปุ๊บมันติดแน่นทนนานครับ แต่เมื่อลูกค้าลอกออกลูกค้าใช้วิธีการบิดนะครับ แล้วอาจจะใช้น้ำยาล้างเล็บเช็ดออกนิดหน่อย ก็จะไม่ทิ้งคราบอะไรเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยติดแน่นทนนานไม่มีผลกระทบต่อฟิล์มครับ แล้วก็อายุการใช้งานยาวนานมากครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นกาวเกรดเดียวกับที่ใช้ในรถยนต์ หรือว่าเกรดเดียวกับ Easy Pass ที่ติดอยู่หน้ารถท่านนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกข้อดีหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังกันนะครับสำหรับกล้องติดยนต์ของเราเนี่ยนอกเหนือจาก Lifetime Warranty แล้วนะครับ ที่ผมพยายาม ชี้ให้เห็นก็คือเรื่องคุณภาพนะครับ ดูผ่านมือถือได้นะครับ รองรับสูงสุดระบบ 3K นะครับ มี X-Vision นะครับ Sensor Starvis นะครับ แล้วก็ผลิตที่เกาหลีใต้ 100% นะครับ รับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับ ฟังก์ชันครบครับ ไม่ว่าจะเป็น โหมดชดเชยแสงอัตโนมัติ ถ่ายในที่แสงน้อย กลางวันกลางคืนนะครับ จอ IPS แล้วก็กล้องมุมกว้างมากๆนะครับ ตัวนี้ใช้ไฟน้อย กินไฟน้อยมากนะครับ ถ้าลูกค้าอยากใช้ระบบ Parking Mode ลูกค้าก็สามารถต่อ Parking Mode ได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าตัวกล้องเนี่ยใช้แบตเตอรี่รถยนต์เยอะเกินไป ตัวกล้องจะตัดการทำงานเพื่อป้องกันไม่ให้แบตเตอรี่รถยนต์หมดด้วยอีกนะครับ ซึ่งตัวนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับกล้องติดรถยนต์ในราคาเพียง 9,000 กว่าบาทนะครับ กล้องหน้าหลังหรือว่าในราคาเพียง 13,000 สำหรับตัวท็อปของเรานะครับสำหรับกล้องติดรถยนต์หากใครสนใจเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถติดต่อได้กับทางแอดมินของเรานะครับ เรามีบริการ แนะนำร้านตัวแทนจำหน่ายของเราทั่วประเทศไทยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจกล้องติดรถยนต์ IROAD ในแต่ละรุ่นนะครับ เราก็จะมีรายละเอียดของแต่ละรุ่นนะครับ แนบไว้ใน description ข้างใต้วิดีโอนี้นะครับ และนอกเหนือจากนั้นเราก็จะมีวิดีโอรีวิวแต่ละตัวเจาะลึกนะครับ ซึ่งจะมีมาให้ติดตามกันในเร็วๆนี้ครับสำหรับท่านใดที่ซื้อไปแล้วอยากทราบวิธีการใช้งานนะครับ วิธีการใช้งานแอปพลิเคชัน ก็สามารถรอติดตามคลิปจากเราได้เร็วๆนี้เช่นเดียวกันครับสำหรับวันนี้อย่าลืมนะครับ เลือกความอุ่นใจ เลือกความคุ้มครอง เลือกการดูแลที่ดีที่สุดให้กับรถที่คุณรัก และคนที่คุณห่วงใยนะครับ เลือกกล้องติดรถยนต์ iRoad โดยบริษัท Vonic Corporation ขอบคุณครับ